ค่ายอื่นแข่งกันเอาเป็นเอาตาย แต่นิสสันใช้ความเงียบ สยบทุกความเคลื่อนไหว หลังจากการเดินเกมของกระบะแต่ละค่าย ทั้งในช่วงปีที่ผ่านมาและในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่ากระบะที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลอย่างนิสสันนาวาร่าทำไมถึงไร้ความเคลื่อนไหว และไม่มีข่าวการอัปเดตสำหรับโฉมใหม่แม้แต่น้อย กระบะนิสสันนาวาร่าถ้านับช่วงเวลาการทำตลาดจะกลายเป็นปิกอัพที่มีอายุมากที่สุด จากการเปิดตัวครั้งแรกเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบสี่ ทำให้ตอนนี้กระบะนิสสันนาวาร่ากำลังครบ สิบ ปีพอดีนะครับ ซึ่งคู่แข่งที่มีอายุใกล้เคียงกันคือ Toyota Hilux ปีนี้เดินทางเข้าสู่ปีที่ เก้า และเป็นโมเดลที่มีเสียงบ่นจากลูกค้าเช่นกัน ถึงความล่าช้าในการเปลี่ยนโฉม แต่สิ่งที่ต่างไปจากนิสสันคือ Toyota พยายามอัปเดตสินค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตัวรถมีความสดใหม่ตลอดอายุตลาด กระตุ้นการซื้อแม้ตัวรถอยู่ในช่วงสุดท้ายของเจเนเรชันปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดสมรรถนะ รวมถึงทิศทางขุมพลังในอนาคต กลับมาที่กระบะนิสสันนาวาร่าตามข่าวที่เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ ว่าตัวรถจะมีการแชร์แพลตฟอร์มร่วมกับพันธมิตร อย่าง All New Mitsubishi Triton ที่มีการพัฒนาเฟรมแชสซีใหม่ ส่งผลให้ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิม บางกระแสข่าวบอกว่า All New Nissan Navara เวอร์ชันตลาดโลก อาจเข้าไปตีตลาดในสหรัฐอเมริกา คู่กันกับ Nissan Frontier อีกด้วย สำหรับยุคถัดไปของกระบะหนึ่งตัน คือการใช้ขุมพลังแบตเตอรี่ ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดจะเป็นไฮบริด ค่ายที่เริ่มปล่อยออกมาจะเป็น Toyota Hilux กับไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ ถัดมาจะเป็น Ford Ranger เวอร์ชัน Plug-in Hybrid ส่วนค่ายที่มีแผนพัฒนาขุมพลังดังกล่าว จะมี Isuzu D-Max ทั้งไฮบริดและไฟฟ้า บี อี วี Mitsubishi Triton กับเวอร์ชันไฮบริด และแม้ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวของ Nissan Navara แต่หากใช้พื้นฐานเดียวกันกับ All New Triton เทคโนโลยีดังกล่าวอาจถ่ายทอดสู่กันและกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีของนิสสันอย่างขุมพลัง e-Power แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สื่อในแอฟริกาใต้บอกว่าการมาในช่วงแรกของ All New Navara จะยังคงเน้นไปที่เครื่องยนต์ดีเซลก่อน เนื่องจากขุมพลังไฟฟ้ายังไม่อยู่ในช่วงแรกของแผน และไม่เน้นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ อย่างคู่แข่ง Ford Ranger ที่มีดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ในปัจจุบัน Navara จะใช้ดีเซล สองจุดสาม ลิตร บางประเทศใช้ดีเซล สองจุดห้า ลิตร พันธมิตรอย่าง Mitsubishi Triton ใช้ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร จึงมีการคาดการณ์ว่าขุมพลังใน Navara โฉมใหม่จะมีพิกัดใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน แต่ไม่แน่ว่าการซุ่มเงียบของนิสสันอาจจะมีทีเด็ดที่น่าติดตามก็เป็นได้นะครับ และนี่เป็นเรื่องที่เราหยิบยกมาคุยกันในวันนี้ ถ้ามีความคืบหน้าจะนำอัปเดตทันที หรือทุกคนอยากเห็นอะไรใหม่ใน All New Nissan Navara คอมเมนต์แชร์ความเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ